สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะ มาเจอส่วนแบ่งแม่ตะวันนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มาดูแม่ตะวันกินผลไม้นะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ จากแม่ใจบุญนะคะ ท่านเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ให้แม่ตะวันของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ เมื่อคืนได้ไปไม่กี่ตะกร้านะคะ เมื่อคืนนี้ได้น้อยมากเลยนะคะ ดูแม่ตะวันหอบนะคะ หิวมากๆเลยนะคะ เป็นช้างชรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ แม่ตะวันแม่เจ้าคุณแม่มะลิของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ก็ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณพระนะคะ คุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะที่เข้ามาเมตตานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเราช่องเล็กๆนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช้างชราสามเชือกด้วยนะคะ ฝากเมตตาพวกเราด้วยนะคะ เมื่อคืนก็ไม่หมดนะคะเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าวันนี้ก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ขอคะแนนแม่พ่อใจบุญเหมือนเดิมนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยพวกเรานะคะ ให้ช้างทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ